โดนปลาแค้ครับท่านผู้ชม ปลาแค้แม่น้ำครับ โดนแล้วครับท่านผู้ชมโดนอีกแล้วครับ
เจอ ปลาแค่
ปางอยู่อ่ะบ่ข้าว
เดี๋ยวไปชมตัวต่อไปครับว่าจะโดนหรือไม่
ผมห้านว่ะ โดนแล้ว โดนแล้วครับท่านผู้ชมโดนอีกแล้วครับ
โดนแล้วครับปลาแค่
ไปเพิ่ง
ปลาแค่แม่น้ำครับ
เรียบร้อย
เรียบร้อยครับปลาแค่แม่น้ำครับนี่เลย ตีเคาะพื้นมาครับ ลากพื้นมาตึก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 ครับถ้ามีตัว ผ่านหน้าเรียบร้อยครับโดนแน่นอน อึก ปลาแค่แม่น้ำ นี่ครับ ไซส์ก็จะประมาณนี้ครับ
ก็จะพาไปดูอีกตัวแล้ว
นี่เลย
ไปดู
ถ้าโดนเปอร์เซ็นต์หลุดยากมันเหนียว
น้ำ โอ้โหเรียบร้อยอย่างเงี้ยไม่มีทิศลุด
โอ้มันเหนียว
เบียร์มีทีมแบบวะ นี่ครับตัวนี้เพิ่งขึ้นมาครับ
สองตัว
เกี่ยว
ยอด
สุดจริงสุดจริง
เกี้ยวมือเป็นอาเกี้ยวมือตากล้องนะครับ
สุดจริง สุดจริง เขาเต็มเป้า
เรียบร้อยปลาแค่แม่กอง เดี๋ยวไปชมตัวต่อไปครับว่าจะโดนหรือไม่
โดนปลาแคครับท่านผู้ชม ปลาแคแม่น้ำครับ เข้าไปครับท่านผู้ชมไปดูใกล้ๆ
เรียบร้อยจ้า
โอ้
ปลาแค่แม่น้ำแม่กลองครับ เรียบร้อยเจอกระดี่แจ็คเวย์เข้าไป จอไซนี้เกือบ2 โลได้ ยอด ปลาแค่
ครับตอนนี้ก็ได้ปลาแคแม่น้ำขึ้นมา1ตัวนะครับเป็น ปลาแคที่ไซส์งามเลยตัวนี้น่าจะตกประมาณสัก2 กิโลน่าจะได้นะครับ คร่าวๆน่าจะ1 กิโลแก่ๆถึง2 กิโลเลยตัวนี้ไซส์สวยเลยก็ สำหรับปลาแคนะครับในการตกของปลาแคเนี่ยในการตีนะครับอย่างตัวนี้ใช้กระดี่นะครับกระดี่เหล็กหลักในการตีก็คือ อย่างในกรณีว่าเราต้องลุยไปในน้ำเชี่ยวครับปลาแค้พวกนี้จะอยู่หน้าดานในน้ำเชี่ยวครับดักกินลูกปลา ในกระตีของเราเนี่ยก็คือเราจะตีไปในน้ำเชี่ยวแล้วกอมาช้าๆครับสัมผัสได้ให้ได้ว่า กระดี่เนี่ย
ถึงพื้น
ถึงพื้นครับมันจะ ชนพื้นตึ๊ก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 คือสำหรับพวกปลาแค้เนี่ยจะขยับกัดเหยื่อค่อนข้างที่ว่าในระยะที่ใกล้นะครับไม่ได้วงกว้างมากนะครับ ต้องกอแบบช้านิดนึงนะครับสำหรับปลาแค้นะครับก็จะหาได้ในลุ่มแม่น้ำ นะเท่านั้นจริงๆนะครับว่าจะอยู่ในโซนแม่น้ำก็ทาง ที่เราตีเนี่ยเป็นแม่น้ำแม่กลองจังหวัดกาญจนบุรีครับก็ค่อนข้างที่จะชุมแถวนี้ครับก็ เยอะเลยแหละ ในลุ่มแม่น้ำตอนบนของกาญจนบุรีนะครับสำหรับปลาแค้นะชื่อของปลาแค้นะครับ Devil Catfish นะครับสำหรับชื่อทางวิทยาศาสตร์ของ ปลาตรงนี้เป็นปลาที่เขาเรียกกันปลาปีศาจอะไรก็แล้วแต่ครับชื่อตามท้องถิ่นที่เขาเรียกกันนะครับปลาแค้ก็อยู่ในวงปลากดนะครับเป็นเนื้อมันเนี่ยค่อนข้างที่จะมันและ นุ่มนะครับเป็นที่การ ต้องการของผู้ที่บริโภคเลยครับสำหรับปลาแค้นะครับเป็นปลาเนื้อดี ตัวหนึ่งครับอยู่ในวงของปลากด ทางโซน จังหวัดกาญหรือโซนจังหวัดของประเทศไทยเนี่ยก็จะมีพวกปลาแค้วัวปลาแค้ควายปลาแค้งูครับเยอะนะครับก็ แยกแยะในการของลายของมันนะครับก็เดี๋ยวไปชม ตัวต่อไปกันดีกว่าว่าวันนี้จะมีขึ้นมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกี่ตัวนะครับวันนี้สำหรับปลาแค้ที่เราตามหากันวันนี้แม่น้ำแม่กลองครับ ไปครับ ดูนะ อีกแล้วครับ
โดนอีกแล้วครับปลาแค่ครับเทพครับตัวนี้ตัวที่สาม ตัวเล็กตัวนี้
สุด ปางอยู่อ่ะบ่ข้าว
ข้อที่ค่าแบบน่าจะ7 เซนตัวเหี้ย
เจ็ด
7 เซนตัวใหญ่
กูอะไรแล้วซ่าเหี้ยเดี๋ยวอยู่ไม่ไกลลองเลยให้มัน
ได้เยี่ยคืนเหรอ
ขาด ก็กูท่ามึงไว้เดินถึงมา
มึงก็เดินไม่ถึงหรอกแต่กู
ก็มึงบอกเดินไม่ถึงหรอก
เหี้ยเมื่อวานที่กูเลยลงมาเก็บแบบหนาวแค่นี้ แต่ว่าอยู่แนวที่กูยืนนะแต่ออกมาทางข้างล่าง ไอ้แนวเนี้ยมัน ไม่ลึกหรอกแต่ว่าน้ำมันแรง
ไอ้ตรงตื้น
โอ้ยว่าหากูลอกเกมกูยืนกูหลับอยู่นี่แหละสี่
ถ้าไม่ได้มาลัดตรงนี้แป๊บนึงนะแย่เหมือนกัน ง่วงว่า
โดนแล้วครับ อีกหนึ่งแต้มครับปลาแค้
รู้ปลาแกหรือปลาแก
นี่มองไกลๆน่าจะเป็นปลาแค้วัวนะครับ ถ้าปลาแค้ควายตัวใหญ่กว่านี้
เฮ้ยไปนะ
โอ้
โอ้ไม่ธรรมดาแล้วฝีมือ
ร้อยครับแค่น้อยคอยรัก
เอานี่
โอเคครับเดี๋ยวหาตัวต่อไป
ครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ก็ ต้อง ปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่า เหยื่อได้ขาดไปหมดแล้วครับเพราะว่า ลุยน้ำไปตีน้ำเชี่ยวแล้วก็ข้างล่างดานนะครับเราต้องเสี่ยงครับเหยื่อไม่ว่าจะเป็นเหยื่อลิ้น กระดี่นะครับได้ขาดไปหมดแล้วนะครับวันนี้เราผลงานเราก็มีปลาแค้ทั้งหมด4ตัวนะครับก็ไซส์สวยๆ2ตัวแล้วไซส์เล็กๆอีก2ตัวนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ฝาก ผลงานท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากกด Subscribe กดติดตามให้ช่องพวกเราด้วยครับ Mohok Fishing Channel นะครับ ตกปลาทุกแนวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าดินเหยื่อปลอมนะครับ พยายามที่นำเสนอให้กับท่านผู้ชมได้ชมในทุกแนวนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปด้วยผลงานปลาแค้แม่น้ำแม่กลองนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้อง ปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ EP ต่อไปว่าเราจะไปตกปลาที่ไหนครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
ยอด เย็นนี้มีเมนูแน่นอน